เย
เย้
กลับมาแล้วนะคะกับรายการเล่าสู่กันฟัง
ถูกต้อง
ในช่วงของ
Health and Beauty
เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะ Health and Beauty ค่ะ เราก็ยังคงมีเรื่องสวยๆ งามๆ หลังจากที่เมื่อวานเรากำจัดหนังไก่ของจักรุแร้ของเราไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
น่าเกลียดมาก
<laughs> วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเอาใจสำหรับคนที่ดูแลเรื่องของใบหน้าบ้างดีกว่า
ใช่
วันนี้เป็นเรื่องของ
ส่วนตานะคะ
ส่วนตานะคะ แล้วยายอะคะ
อ่ะฮะ <laughs> ยาก็ทำได้นะทำได้หมดทุกคนผู้หญิงผู้ชายก็ทำได้หมด
<laughs> เดี๋ยวนะ พี่ตาไม่เก็ต <laughs>
ไม่เก็ตนะมุกชายขอโทษแจ๊
พี่ตาไม่เข้าใจ
ว่า
คุณตาคุณยายเป็นบรรพบุรุษของเรา
อ่ะฮะ
ซึ่งเขาจะอยู่คู่กัน
อ่ะฮะ
พี่ตาบอกว่าเป็นเรื่องของตาแอมก็เลยถามว่าแล้วยายล่ะ
อ๋อ แปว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  <laughs> วาย เช้ามากเลยขอโทษนะเนี่ย
โอเคปะกลับเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าค่ะ
เจ็บไหมเจ็บไหม
โอเคโอเคโอเค <laughs> เอามาเรื่องของดวงตา
<laughs> คือ ใช่บางทีเราก็มีปัญหาตาเราอาจจะบวมไปเพราะว่าอาจจะร้องไห้หรือว่าไปกินเหล้าไปเที่ยวมาเมื่อคืนตอนเช้าตื่นมามันบวม
อืม อ๋อ
อ่ะฮะหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีเราเกิดมาเรามีใต้ตามันบวมอยู่แล้วอ่ะใช่
ค่ะ มีถุงใต้ตางี้ยิ้มแล้วมีถุงใต้ตา
ไม่ต้องกลัวเป็นเรื่องธรรมชาติแต่เรามีวิธีที่จะช่วยให้คุณให้ตรงเนี้ยมันดูดีขึ้นให้ดูมันขยับขึ้น
อืม อ๋อ
ด้วยทำไม่ง่ายมากเลย3วิธี
นั่นก็คือ
ง่ายๆ 1
หนึ่ง
คุณชอบกินชาเขียวหรือเปล่าถ้าชอบ
ค่ะ
ซื้อไว้เก็บไว้ที่บ้านเลย
ก็คือถุงชา
ถุงชาเขียว
อ่า
กินเสร็จเรียบร้อย
มันจำเป็นต้องเป็นชาเขียวไหมอะ
ต้องเป็นชาเขียว
ชาอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอเค
ลิปตันก็ไม่ได้นะคะ
ชาจีนก็ไม่ได้
เอาญี่ปุ่นเนี่ยแหละแท้ๆไปเลยเขียวๆนะ
โอเค โอเค เขียวๆด้วย
<laughs>
ถ้าสีอื่น
ไม่ต้อง
ห้าม <laughs> โอเคนะคะ
แต่เนี่ยเอาประหยัดเลยนะ
อ่า
โอแกนิกด้วยซื้อมา
โอแกนิกไปอีกแล้ว <laughs> โอแกนิก
<laughs> เราจะเน้นคุณภาพสุขภาพนะคะที่นี่
โอเค โอเคแม้แต่ใช้กับรอบดวงตาต้องโอแกนิกเท่านั้น <laughs> แล้วไม่งั้นเดี๋ยวสารเคมีจะเข้าสู่ดวงตาได้
ด้วยความ <laughs> แต่นี้เนี่ยพอเราดื่มชาเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> เราก็
<laughs> กลับมากลับมากลับมาทุกท่านกลับมากลับมา
<laughs> โอเคเอาถุงชาเขียวไม่ต้องทิ้งขยะเก็บไว้ก่อนนะคะ
อ่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ยเราตัวเนี้ยสามารถมาโปะตรงตาเราได้
อืม
แล้วก็นอนไป15 นาที <laughs> ให้ความมันชื่นเชียวให้มันเข้าไปในแถวรอบตาของเรา
จะบอกว่าแอบนึกถึงอะไรรู้ป่ะเวลาที่แอบเคยเห็นคนกินชาแล้วแบบพอกินเสร็จอะถุงชาเขาไปอมต่ออะ
เฮ้ย จริงเหรอไม่เคยเห็นเนี่ยว้าย
แอมก็เลยนึกแบบเอ้ยถ้าเกิดว่ามันเอาไปอมแล้วมาโปะตาจะเป็นยังไงวะ
อันนี้มันใกล้ชิดเกินไปนิดนึง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเคนะคะ ก็เอาตัวเนี้ยเอามาสามารถมาแปะได้
ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะแปะเนี่ยเอาถุงชาเนี่ยไปแช่ช่องฟรีซ
อืม อืม
หรือแช่ช่องตู้เย็นก็ได้ ทิ้งไปค้างคืนแล้วค่อยกลับมาใช้ก็ได้
อ่ะ
หรือแค่ 15 นาที
อ๋อ
20 นาทีให้มันเย็นจริงๆอ่ะเพราะความเย็นของมันอ่ะมันจะช่วยให้เราอะไรที่มันบวมอ่ะมันจะช่วย
ค่ะ
ยุบลงใช่ไหมไอชาเขียวมันก็ช่วยกระชับด้วย
อ๋อ
มันก็ทำให้เราเริ่มมีความสดชื่นขึ้น
อ๋ อ
Good tip เนาะเรา
อะไรแบบนี้
ใช่ อันนี้ง่ายๆเลย
อ่ะนี่คือข้อแรก
ข้อแรกนะคะ
ใช้ถุงชาเขียวนะคะ
<laughs> ประหยัดไงเราไม่มีอะไรละโอ๊ยฉันดื่มชาเขียวอ่ะอย่าใช้นี่ต่อ
ประหยัดประหยัด อ๋อโอเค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 
นะ อันที่สองก็คือเอานวด
อ่ะ นวด
เอาครีมตาที่เราทาทุกวัน
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีไปซื้อ ซะ
eye cream eye cream ครีมตาเอา eye cream
<laughs> eye cream นะคะ
บางอย่างไม่ต้องแปลก็ได้พี่ตาโอ้ตรงตัวเลย
<laughs> มันอาจจะฟังง่ายขึ้นก็เก็ตใช่ไหม
โอเคโอเค get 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 get
เอา eye cream มาค่ะนะคะที่เรามีอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าไม่มีไปซื้อดีกว่า เพราะว่าเราก็ต้องช่วยนิดนึงเนาะ ก็เอาไปทาตรงใต้ตาเรานิดนึง
อ่ะ แต่ว่าวิธีการทาเนี่ยบางคนไม่ใช่โบกงี้นะคะ
ไม่ใช
ใช้นิ้วนาง
่ ใช่
นิ้วนางโอเคจะไม่หุบนิ้วนิ้วนาง <laughs> เดี๋ยวหุบผิดนิ้วนางป้ายครีมปุ๊บแล้วก็ถูถูถูวนเพื่อ
แปะ
warm ครีมให้ครีมมันอุ่นขึ้นมาหน่อยจากนั้นเนี่ยก็
ใช่ โปะอย่างเงี้ย
กด กดเอาไว้แล้วค่อยๆย้ำเป็นจุดๆนะคะ
กด ใช่
อย่าปืดอย่างนี้นะ เหี่ยวเลยล่ะขอบอก
เราทำแบบนี้มาตลอดเลย
คำเดียว
เพื่อจะมารู้ทีหลังว่าใช่ต้องทำอย่างนี้
คำเดียว ใช่ต้องค่อยๆแตะแตะบางคนบอกว่าพี่คะแตะมันไม่ซึมสิคะพี่
ซึมเยอะกว่าที่เราไปโปะอย่างนี้อีก
ถูกต้องใช่แล้ว
หน้าก็เหมือนกันนะ ครีมทาหน้า
อืม
ต้องทำอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่แล้วก็
ใช้เวลานิดนึง
พอเวลาที่ทานะ <laughs> หลายคนทำตาม <laughs> พอเวลาที่ทาน่ะให้เอามือถูๆเพื่อให้แบบว่ามันมีความร้อน
<laughs> อืม
แล้วก็เอาไปแตะ เพื่อให้แบบว่าครีมเนี่ยเขาไม่ได้มีการ warm กับความร้อนแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวหนังของเราด้วย
ใช่ เร็วขึ้นดีขึ้นเราก็ทำอย่างเงี้ย
อ่าใช่
แต่ว่าไม่ต้องถูจนที่ว่าครีมมันหายลงไปในมือเราไปเลยนะเนี่ย
เข้าไปอยู่ในมือก็เท่านั้นก็อย่าทาเลยดีกว่าเออ
ใช่ อืมโอเค กลับไปที่วงตาของเรานะคะ <laughs> กลับไปที่
ดวงตาของเราโอเคค่ะไปไกลละกลับมาที่ดวงตาของเรากันดีกว่า
ก็เอาครีมมานี่มาคือมาแปะตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็เอานิ้วตรงนี้เหมือนเดิมนิ้วนางกับนิ้วกลางของเราสองนิ้วเนี่ย
อ่าฮะ นิ้วนางนิ้วนาง ค่ะ
มาตรงเนี้ยเราก็เหมือนว่าลูบลงไปบางไม่ใช่แรงๆนะ คือลูบให้มันขึ้นไปข้างบน ลูบ3ครั้งแล้วก็พอ
แล้วก็นึกในใจอย่าเหี่ยวหนึ่ง
<laughs> ขึ้นกระชับ
อย่าเหี่ยวสอง อย่าเหี่ยวสามอย่างนี้เออ
กระชับ ขึ้นไปมันก็เหมือนว่ามาซาจขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
มันก็โอเคมันช่วยจริง
อ๋อมาอย่างที่สามมาดีกว่าค่ะพี่ต้าค่ะ
ๆใช่ อย่างที่3ก็คือเราใช้สำลีแผ่น
อ่า
ใช่ไหมคะ โอเคสำลีแผ่นล้างหน้าให้เราเรียบร้อยก่อนนะ
ใช่ค่ะถูกต้อง อ่า
ล้างให้มันสะอาดเสร็จร้อย แล้วก็เราก็เอาสำลีแผ่นเนี้ย
ค่ะ
เอาไปแช่ช่องฟรีซเหมือนกัน
ชุบน้ำก่อนนะ
เออใช่
ไม่ใช่เขาแห้งๆออกมาแข็งก็เท่านั้นแหละ
ต้องชุบก่อน นะ ชุบก่อน
เออ
แล้วก็เอาครีมอะทาตา
ค่ะ อ่า
eye cream เหมือนเดิม แปะตรงนี้
อ่า
แล้วก็เอา cotton สำลีแผ่นโปะบนตรงหน้า
สำลีแผ่น
เหมือนกันมันก็จะช่วย
อ๋อโปะเอาไว้ตรงตา
ใช่ไม่ใช่หน้าตา <chuckles>
ถ้าทาครีมแล้วแปะไว้ตรงแก้มก็ไม่ได้ผลอะไรโอเค
ใช่ ทีนี้เนี่ยทำไมต้องทำอย่างนี้เพราะว่าความเย็นกับที่มันจะโดนครีมของตรงตาของเรา มันจะซึมเข้าไปลึกเลย
ค่ะ อื
มันจะช่วยซึมเข้าไปยิ่งกว่าที่เราจะเทอะเทอะเทอะอะไรอย่างเงี้ย
ม แต่พอมันเริ่มหายเย็นน้ำมันเริ่มออกเนี่ยเอาออกนะ <laughs> ไม่ใช่นอนแช่น้ำก็ไหล
เอาออกไป ใช่
ก็เท่านั้น
อันนี้ใช่ก็ทำทุกวันนะทุกคืนก่อนนอนก็ดีหรือไม่ก็ทุกเช้าตื่นขึ้นมา
เออ ค่ะ อ๋อ
มันก็โอเคก็ได้
ก็ได้ เออหรือว่าบางคนเขาจะใช้แบบวิธีในการเอาช้อนชุบน้ำแล้วก็เอาเข้าช่องฟิต
วันละสองครั้ง อืม ใช่นี่ก็เคยได้อ่านเหมือนกัน
แล้วก็เอาตรงก้นช้อนนะคะที่มันนูนๆอ่ะโปะเอาไว้ตรงใต้ตาเออหรือว่าบางคนอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบ
อืม
เคยเห็นเยลลี่ที่มันเป็นถ้วยกลมๆไหมคะ เคยไหมพี่ต้าเคยเห็นไหมแบบพวกเยลลี่คล้ายๆแบบพวกปีโป้หรือพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นถ้วยที่แบบมันเป็นโค้งๆอ่ะ
อ่า อ๋อเห็นละอ่าเห็นละ
เออเขาก็จะเอาเข้าช่องฟิตไปเลยแล้วเขาก็จะเอาแบบไอ้ตัวฝาเนี่ยโปะปิดเอาไว้แล้วก็เอาส่วนก้นที่โค้งๆเนี่ยเอามาคลึงใต้ตาได้
อืม
ก็เป็นการ adapt ใช้ได้นะคะกับของที่อยู่ในบ้านของเราเนี่ยแหละ
อีกหนึ่ง ใช่อืมโอเค
อืม ง่ายๆแบบนี้นะคะ
ก็มีอันหนึงขอเข้าไปหน่อยหนึ่ง
อ่ะได้เลย
คือถ้าเราเหมือนว่าเราต้องการความชื้นชื้นให้มันอยู่ในใต้ตาเราใช่ไหม
ค่ะ
ใช้ฟาสลีนอ่ะอันนี้
วาสลีน
ง่ายๆมากเลยฟาสลีน
อืม
ทาข้างบนเพราะว่าฟาสลีนอ่ะมันไม่ได้ช่วยว่ามันไม่ได้ คนจะเข้าใจว่าฟาสลีนอ่ะทำให้ผิวมันชุ่มชื้นใช่ไหมแต่ไม่ใช่มันปกป้องเพื่อจะไม่ให้น้ำ
อืม
moisture ของในผิวเราอะออกไป
อ๋อ
อืม
เออนะคะหรือว่าปิโตนัสเจล
ใช่ค่ะ
ปิโตเลียมปิโตนัสปิโตเลียม
ปิโตรเลียม ปิโตรเลียม
ปิโตเลียมเจล
เพโตรเลียม
แล้วปิโตนัสคืออะไรอ๋อปั๊มน้ำมัน <laughs> โอเค
<laughs> โอ้ย
<laughs> ได้คำตอบเลยตัวเองโอเค
มันต้องใช้อันนั้นนะ <laughs> มันเกินอ่ะ
<laughs> ไม่ได้
อันนั้นไหลแน่นอนเลยอะ
อะไรก็ไม่ work แมวมาทั้งปั๊มเลย <laughs> ไม่เอา
โอเค
เออนะ
ง่ายๆง่ายๆเลย
อะไรแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะทำให้ใต้ตาของคุณเนี่ยในการที่แบบเฮ้ยตื่นมามันไม่สดชื่นมันล้าจังเลยหรือว่าบางคนที่เป็นพันธุกรรมอยู่แล้ว
อืม มันใหญ่มากอ่ะ อ่าใช่
มันบวมมาก <laughs> มันใหญ่มาก
<laughs> เหมือน goldfish ใช่ไหมปลาทองอ่ะเคยเห็นป่ะปลาทองตัวอ้วนๆน่ะมันจะ
เออ แล้วก็มันก็จะร้องว่า บอบ บอบ <laughs> พอตามันโปนหน่อยเอออะไรอย่างนี้ก็ทำได้นะคะทำให้ใต้ตาของเราเนี่ย
จนแน่ตรงนี้เข้าใหญ่ ลองดูลองดูง่ายๆ
ดูดีขึ้น
ใช่
แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลานะไม่ใช่แบบพี่คะ
24 ชั่วโมง
เมื่อคืนหนูทำแล้วตื่นเช้ามาไม่เห็นจะหายบวมเลยน้องบวมมาตลอดทั้งชีวิตน้อง
<laughs> คิดว่า
ตลอดทั้งอายุน้องน้องคิดว่าน้องทำคืนเดียวจะหายไหมคะไม่มีทางเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำอย่างต่อเนื่องนะในวิธีที่เราบอกกันไปเมื่อสักครู่นี้
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่ามีอีกหนึ่งทริปที่เรานำมาฝากกันกับเรื่องของกลิ่นปากค่ะ
อืม
ดมสิดมดมเลยตอนนี้
ล้มได้ไงบางทีเราจะบอกว่าทำอย่างเงี้ย มันไม่มีกลิ่นอะไรอ่ะง่ายๆเลีย
โอ้โหเป็นลมกันเลยล่ะ
ลบนิดนึงแล้วก็ปล่อยให้แห้งแล้วก็ไปดมเหม็นกลิ่นก็คืออยู่มีกลิ่นปากนั่นแหละ
อ๋อ นั่นแหละสำหรับใครที่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์พวกนี้นะโอ้ตอนนี้เลียกันใหญ่แล้วเต็มแขนแล้ว <laughs> แฉะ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 แล้วเลียละเลียละถ้าหากว่าคุณเนี่ยลองเช็คตามวิธีที่พี่ต้าบอกแล้วก็มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะวิธีง่ายๆหลายคนบอกโหเปลี่ยนยาสีฟันก็แล้วลองแบบว่าไปหาคุณหมอก็แล้วซื้อที่ขูดฟันขูดลิ้นอะไรอย่างเงี้ยมาก็แล้วใช้แบบว่าได้ไหมขัดฟันนู่นนี่นั่นทำมาหมดแล้วแต่ว่าเฮ้ยทำไมตื่นเช้ามายังคงมีกลิ่นปากหรือว่ารับประทานอะไรเข้าไปเนี่ยก่อนนอนเราก็แปรงฟันนะตื่นเช้ามาก็แปรงฟันแต่ก็ยังคงมีกลิ่นปากอยู่
อืม อืม กิน อืม
วิธีง่ายๆเลยค่ะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
อืม
ง่ายมากกลวกปากเข้าไปนั่นก็คือตื่นเช้ามาคุณยังไม่ต้องทำอะไรนะยังไม่ต้องแปรงฟันนะแล้วก็ยังไม่ต้องแบบรับประทานน้ำอะไรทั้งสิ้นกลวกปากด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก่อนที่แบบมันเป็นขวดขายแบบ60 บาท100 อะไรอย่างเงี้ย
แป๊บหนึ่งนะน้ำมะพร้าวสกัดเย็นสกัดเย็นคือ
ใช่น้ำมันมะพร้าวมันจะเป็นวิธีการสกัดของเขา
อ๋อของมันโดยเฉพาะเลยโอเคค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็มากลั้วปาก ทำเอาไว้ระหว่างที่เราแบบอาบน้ำสระผมแล้วก็อมเอาไว้อะแล้วก็กลั้วอยู่ข้างในปาก
อืม อ๋อ โอเค
มันจะไปล้างพวกแบคทีเรียพวกจุลินทรีย์ที่อยู่ในปากแล้วก็พวกที่จะทำให้มีกลิ่นเปรี้ยวอยู่ข้างในปากนี่แหละ แล้วพอเวลาที่เราบ้วนออกมาเนี่ยเชื่อไหมว่าน้ำจากที่ใสๆเป็นแบบน้ำมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวใสๆอ่ะมันกลายเป็นสีขาวนะ
ทำให้เราคิดอืม อิว <laughs> ไม่อยากจะรู้อ่ะ อ๋อโอเค
เพราะว่ามันเหมือนมันเอาพวกแบบสิ่งสกปรกข้างในปากเราออกมา
อืม
แล้วก็ไม่ทิ้งความมันอยู่ในปากเลยนะคะแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็แปรงฟันแล้วก็ แค่ครั้งเดียวเห็นผลเลยว่าปากของเราเนี่ยก็จะคือแบบไม่มีกลิ่นอะไรพวกนี้ตกค้าง
อืม โอเคเราลองดู
ลองทำดูแล้วพอเจอเพื่อนคนแรกก็ฮ่าเต็มที่
ลองมาซื้อ เราคิดถึงไอ้นี่ไง
<laughs> จะได้รู้ว่าเฮ้ยใช้ดีจริงว่าอะไรอย่างนี้
โอเค
ลองดูลองดูจริงๆ
ลองดู
เนี่ยตอนเนี้ย หรือไม่ก็ตอนเนี้ยออกไปซื้อกลวกเลยพอเจอหน้าใครคนแรกผ่านมาปุ๊บเธอเมื่อเช้าฉันดูรายการยอหญิงมาแหละ
ออกไปซื้อเลยปะ <laughs> หรือไม่ก็
เธอเล่าสู่กันฟังเขาบอกว่าให้ฉันเนี่ย5ใส่เพราะฉะนั้นเธอนับ1 2 3 5เลยอย่าให้เพื่อนรู้ตัวถ้างั้นเพื่อนก็จะกั้นหายใจฮึบ แล้วก็จะไม่รู้ว่า
อืม
มันได้ผลจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจู่โจมเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะได้รู้ว่า
รู้ไปเลยขาวดำเลย
กลิ่นน่ะ มันหายจริงหรือไม่จริง
มาบอกเราด้วยนะคะเผื่อจะได้มีอะไรตลกตลกมานั่งฟังกันต่อ
เราก็จะได้รู้อะไรแบบนี้อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะที่เอาไปปรับไปใช้ได้นะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยพี่ต้าบอกว่าสามารถเอามาโพสต์ในหน้า Facebook ของเราได้ก็เข้ามาได้เลยนะคะ
หญิงทอ
facebook.com/yoryingtalk สะกดค่ะ
ยอหญิงทอใช่ไหมคะ
yeah
Y O YOryingtalk
Yeah เหมือนฟังดิกชันนารีเลยอะ <laughs> เหมือนกดที่ตัวแบบตัว talk อะ
เราว่า เราต้องมา compose เพลงมันเนี่ย สะกดอะแล้วก็ตั้งเพลงไว้เลยแล้วก็กดปุ่มเลยเติมเติมเราสองคนก็ยืนขึ้นมาท่าเต้นตามที่มันพูดเสียง
อ่ะ
เอาปะเข้าใจปะเนี่ยไม่เข้าใจโอเคจบข่าว
ไปเบรกกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อกับรายการเล่าสู่กันฟังค่ะ